กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้พบกับผมเฮียหยงปันปั่นอีกแล้วนะครับ วันนี้เรามาเจอกันที่หน้าเกม Wild Bandito นะ วันนี้ผมจัดทุนมาที่ 10,000 กับอีก 25 บาทนะ จัดไปเริ่มต้นไปที่ 400 นะ แล้วก็อีก 50 หมุนแล้วกัน ฝากเพื่อนที่เข้ามาใหม่กดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ได้มา240นะ โอ้ สวย โหยดอกนี้ จับอีก มีอีกปะ โอ้โห ได้มา 7,000 นะ อ้าว เป็นอะไรครับเนี่ย เฮ้ย เอา อะไรครับเนี่ย โอ้โห หมุนซะนานเลยนะเมื่อกี้ โอ้โห นึกว่าจะเงียบนะ สวย ได้มา 3,000 นะ เอ้ย สวย ยังไง สวยฮะ 10 มีอีกปะ โอ้โห ถ้าเอตกช่องแรกนี้ได้ต่อเลยนะ เอา เป็นอะไรอีกครับเนี่ย โอ้โห โอ้โห สงสัยเน็ตจะมีปัญหานะ โอ้โหไม่มีตัวต่อนะ โอ้โห
Invincible.
สวย ได้อยู่ ถ้าเพื่อนๆคนไหนอยากให้ผมเล่นเกมอะไร หรือทุนเท่าไหร่ก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้นะครับ มาฮะจัดไปอีก50หมุน โอ้โห สวย คูณ3คูณ4นะ คูณ5ไปดิ โอ้โห ไม่มีนะ เอา ยังไง โอ้ยยังพอมีลุ้นโอ้โห ไม่มีลุ้น เยเค เอา ยังไงครับ ต้องเข้าแล้วจังหวะนี้ สวยครับ มาฮะฟรีจะเป็น12ครั้งนะ มาดอกแรก ยังไง สวย เฮ้ย สวยฮะโอ้โห เฮ้ย 9,000 ไม่ดีดอกนี้ บิ๊กวินไปที่ 13,940 บาทนะ ไปกันต่อฮะ โอ้โห โอ้ยเสียดาย เอาเข้าไป เอา ไอ้เอ้ย โอ้ย 9,000 ไปดิ เอาจับอีก 7,000 mega win ไปที่ 17,980 บาทนะ ไปฮะเหลือ3ครั้ง ดอกสุดท้ายยังไงอ้าวสวย เอ้ย เอาโอ้โหดอกที่ 20,000 ไปเลย เอ้ย โอ้โห ถ้า10ตกช่อง2นี่ได้ต่อเลยนะ super mega win ไปที่ 44,760 บาทนะ เฮ้ย เอาเรื่องจัด โอเค ได้มา 80,000 แล้วนะ เอาไงดีเรา ไปต่อดีกว่านะจัดไปครับ50หมุนเหมือนเดิม เทอร์โบไปเลย โอ้ย scatter มาทีละตัว2ตัวเองนะ โอ้โห เริ่มว่าวแล้วนะ โอ้ย scatter มา2ตัวเองนะ2ตัวอีกแล้วนะ มาฮะ จัดไปอีก50หมุน สวยฮะ โอ้โห ดอกนี้ 2,400 ไปดิ เอ้ย จะไปอีก 4,400 เอาโอ้โห อยู่ดี scatter ตกมา3ตัวเลยนะ มาฮะ free spin 12 ครั้งเหมือนเดิม ดอกแรก อ้าว ได้ สวย แต่ได้มาน้อยนะ สวยฮะ มีตัวต่อ โอ้โห โอ้โห โอ้ย โอ้โห scatter ยังเอา มา ฟรีในฟรีอีกแล้วนะ big win ไปที่ 9,800 บาทนะ แล้วก็บวก free spin ไปอีก 12 ครั้งนะ อย่างสุดอะครับ สวยฮะ โอ้โห น่าเสียดายนะ แต่ไม่เป็นไรฮะ เราเหลืออีกเยอะ big win ไปที่ 13,000 นะ โอ้โห โอ้โห โอ้ย นึกว่าจะว่าวยาว อุ้ย ตรงนี้ 27,000 ไปดิ เอ้ย จ่ายไป 7,800 super mega win ไปที่ 39,640 บาทนะ เอาเรื่องว่ะ มา เหลือ 9 ครั้ง โอ้โห เหลือ 3 ครั้งนะ ดอกสุดท้าย ยังไง ก็ว่าไปดีครับเยเค โอเค ได้มาสัก 72,000เลยนะ โอเคครับ ผมว่าผมได้กำไรพอสมควรแล้วนะ ผมก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับ ส่วนคำถามท้ายคลิปนะครับ มีอยู่ว่าผมกดออโต้50 กี่ครั้ง และกำไรเท่าไหร่ไม่รวมทุน ตอบคำถามได้ที่กลุ่ม Telegram ได้เลยนะครับ